ลงเอาน้อนปลาลงไป รอด้วย เอาไป เชิญ อุ้ย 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 ไป ชามข้าวหนูไปไหน ไหนอะชามข้าวหนูอะ ชามข้าวลูกไปไหนคะ อ้าว เอาชามไปน้อยไหน ไปหาชามดิ ในครัวไหมไปดูมาให้แม่ดิ ไปดูดิในครัวอ้าวไปหาแล้วไม่ได้กินข้าวแล้ว อดอดไม่ได้กินข้าวแล้ว ไปหาชามก่อน เร็ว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  สวยแล้วอด เอามา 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 เอารอรอรอเดี๋ยวทำให้ ไปค่ะ ไปสิอย่าล้ม เออ เออ แม่จะชนเองเนี่ย เออ เอาคอยแป๊บ สวัสดีค่ะก่อน เออ เอาไป อะไร มันไม่ได้ ให้ดมเฉยๆ ขี้บ่น รู้แล้ว เอาอันที่กินได้ให้ใช่ไหม อันนี้กินไม่ได้ไม่ต้องให้ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะหนูกินได้อันไหน หนูกินได้อันไหน อันไหนที่หนูกินได้ ไหนของหนูอ่ะ อันนู้นใช่ไหม เออเออรู้แล้วนั่งแล้วเดี๋ยวเถอะ มันรู้ว่าขนมเค้กพวกนี้มันกินไม่ได้ แต่มันวางอยู่ข้างๆกล่องแอปเปิลไงคะ มันก็เลยโวยวายแม่โอ เนี่ย หอมน่ากินนะพาเพลิน เค้กโบราณเนี่ย ฮะ เค้กโบราณเนี่ย เห็นปะเขาไม่สนใจหรอก <laughs> เขาไม่สนใจ เนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเห็นปะ <laughs> ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจ เออ ไว้ใจไม่ได้ <laughs> no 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 แม่กินกาแฟก่อน อ่ะ ให้อีกชิ้นหนึ่ง อ่ะ ไป อ่ะ โอ้โห โอ้ยให้ไปหาขโมย มากอดขโมยเหรอเนี่ย โอ้ยแล้วทำไมอ่ะ เอาชามไปสู้เหรอ เอาชามไปสู้ขโมยเหรอ ไม่ไม่ no no ตลกแดก
แล้วก็วนๆอย่างเงี้ย
เออ ตลก ตลก โอ้โห เห็นอะไรไม่ได้เลย ไปอู่ท็อป ไม่ได้แล้วพาเพลินอ่ะ โอ้โห ปาให้ลุงเล็กอุ้มดิลุงเล็กอุ้มไหวไหม อ่ะให้ลุงเล็กอุ้มก่อนขึ้นก่อน ไปขึ้นก่อนเออลุงเล็กอุ้มไหวเปล่า
อุ้มไงช้อนนี่เหรอ
เออเออ โอ้ เมื่อวานปลาก็เกือบขี้แตกโอ้ยลุงเล็กสบายกว่าเยอะ เอออ่ะลุงเล็กอุ้มแล้วทำไง เอาขนมให้กิน เอาผลไม้ให้กินอ่ะ ค่าจ้างค่าจ้างอุ้มค่าจ้างนักแสดงค่าค่าจ้างคนทำคอนเทนต์เขาเรียกอะไรนะค่าจ้าง content creator อืมไปแล้วตามลุงเล็กไปแล้ว โอ้โห